สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์ 13 เมษายน 2567 นะคะ คุณลูกค้าที่รัก ร้านทุเรียนเจ๊อ้อม ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะ วันนี้ไม่มีใครจับกล้องให้ก็ตั้งกล้องเองเลย ลูกนี้ 6 โลนะคะ ลูกค้ารอรับสายจากพี่ไลน์แมนด้วยนะ นี่ไปใกล้ๆค่ะ ลูกค้าแพร่กษานะคะขาประจำลูกค้าไม่ทานนิ่มนะคะ กรอบหวาน 6 โลค่ะ 6 โล โอ้ เนื้อดีมากทุกคน ภูใหญ่มาก
คนเดียวเหรอ น้ำหนักเกิน เดินไม่ไหว ไม่ต้องรอ
สวยค่ะ สองภูเต็มถาดเลยทุกคน ตอนนี้ 4 โมง 4 โมง 20แล้วทุกคน 4 โมง 20นะคะ ลูกค้าที่ชอบกรอบหวาน สั่งได้เลยค่ะ แต่ถ้าชอบสุกพร้อมทานหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่กรอบหวานจ้ะ แบบนี้เรียกกรอบหวานนะคะ แบบนี้เรียกกรอบหวานนะคะ เป็นเนื้อกรอบหวานนะคะทุกคน อันนี้6 โลค่ะ เยอะมาก เนื้อเยอะมาก สวยมาก สวัสดีค่ะ เหลือตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่ชอบกรอบหวานนะ กรอบหวานเท่านั้น เดี๋ยวตอนนี้5 โล 5 6 โล สวยมาก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวประมาณลูกละ5 โล 6 โลนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ประมาณนี้เลยจ้ะ 6 โล สนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้ะ